พี่อาร์ตี้ไปนี่รูปสวยจังใครถ่ายให้มันเหนื่อย ไม่งั้นเราจะมานั่งโทษว่าถ่ายยังไงฉันก็ไม่สวยมันก็ไม่ได้อ้าวมันเพิ่งมันเพิ่งต้นปีเองเหรอนึกว่าอยู่มานานแล้วนะใจเนี้ยเท่ากับตอนท้องหนึ่งแปดเดือนใจคอเรายังไม่จัดสักทีแบบว่าผัดวันประกันพรุ่งไม่มีทีมงานแคปมาให้อ่ะหลายๆ moment ก็คือลืมไปแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ท้อง แปด เดือนจะคลอดแล้วนะ แต่ก็ยังมาหาทำอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมา recap ชีวิตตัวเองนะคะ ในปีก่อน สองพันยี่สิบสาม ให้ฟังว่าเจอประสบการณ์อะไรแล้วก็ learning อะไรบ้าง มีอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะแก้ไข หรือว่าอะไรที่แบบ struggle บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาถามไปต่อไปอยู่ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนทรงวาด คือตอนนี้ถนนเนี้ยกำลัง in trend มากๆนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยมาทำคอนเทนต์ใน TikTok เยอะมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะแบบมาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นด้วยค่ะ คือตอนนี้ค่ะเตี้ยอยู่ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ก็คือจะแบบเป็น corner ที่แบบติดริมถนนเลยนะคะ เขาก็จะดังตัวเฟรนช์ฟรายก็เลยแอบแบบสั่งมาแล้ว เอามาโชว์ เป็นเฟรนช์ฟรายราดเบคอนนี่ น่ากินไหมชีสจุกๆเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายคอนเทนต์กันด้วยค่ะ เดี๋ยวแจกเทคนิคถ่ายรูปกันด้วยนะคะ วันนี้ เทคนิคนะคะที่จะแบบไม่ว่าจะเอาให้ใครถ่ายรูปให้เราแล้วถูกใจเราเนี่ย จะบอกว่ามันอยู่ที่เรา คือบางทีเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณพี่อาร์ตี้ไปนี่รูปสวยจังใครถ่ายให้บางทีก็เป็นแบบแฟนเราบ้าง เป็นแม่บ้านบ้าง เป็นคนขับรถเป็นคุณแม่เราบ้างคือคนที่อยู่รอบตัวนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือเราต้องแบบรู้ตัวเอง คือเราต้องรู้มุมตัวเองไอ้เขาก็จะรู้เขาที่มุมซ้าย อย่างตรงนี้ท้องใช่ไหมคะ ก็จะแบบว่าเวลาใส่ชุด oversize อะเวลาเรา pose อย่างนี้ มันจะทำให้ไม่เห็นพุง เพราะว่ามันเป็นการดึงกระโปรงออกมาล้ำหน้า แต่ถ้าเราอย่างนี้ มันจะเห็นพุง คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรา pose แบบไหน ไม่งั้นเราจะมานั่งโทษว่าถ่ายยังไงฉันก็ไม่สวยมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ อันดับสองเนี่ยมุมครึ่งตัวนะคะคาตี้ก็จะเน้นว่าให้เอาโทรศัพท์เนี่ยรูของกล้องนะคะ ให้พอดีกับสายตานางแบบ แล้วก็จะบีบเช่น เอารูกล้องเนี่ยให้ตรงกับลูกตาหนูนะ อันนี้ก็จะคือเป็นมุมครึ่งตัวแล้วก็ข้างบนเนี่ยต้องเหลือ area ประมาณหนึ่งในสองมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ยืด ถ้าหัวเราเนี่ยอยู่สูงเกินไปเนี่ยมันจะ ตามขอบโทรศัพท์ได้ ต่อมารูปเต็มตัวแจกแนวทางเลย รูปเต็มตัวถ่ายยังไงให้ดูขายาวดูผอม เราสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็จะให้ขาเท้าเราเนี่ยติดกับขอบรูปนะคะ อย่าเหลือพื้น เสร็จแล้วก็กล้องนะคะ เวลาถ่ายเนี่ยเราต้องมองว่าเขาต้องมีการแหงนถอยหลังไปอย่างนี้ ห้ามคว่ำลง ถ้าคว่ำลงจะทำให้เราดูเตี้ยตัน แล้วก็ รูปนะคะให้แบ่งเป็นสัดอัตราส่วน สาม ส่วน และบอกเขาว่าให้หัวของเราเนี่ยอยู่ในส่วนที่ สอง ก็คือให้เหลือพื้นที่ข้างบนเนี่ยหนึ่งส่วน แค่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ เอาโทรศัพท์ง่ายๆให้เขาถ่ายได้เนี่ยรูปเราก็จะสวยแล้ว ฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าคนถ่ายคนบีฟเนี่ยก็ต้องมีสติแล้วก็ต้องคิดแบบเออให้มันเป็น academic นิดนึงไปสอนเขาให้เขาเข้าใจง่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ โทรศัพท์ต้องเป็นมีรูรับแสงที่ถ่ายแล้วก็สว่างแล้วก็สวยแล้วก็ถ่ายง่ายนะคะ อย่างรุ่นนี้ที่คาตี้ใช้นะคะ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี ค่ะ กล้องนะคะต้องชัดค่ะ อย่างรุ่นนี้ชัดมากนะคะ สองร้อย ล้านพิกเซลนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาเราไปถ่ายเนี่ยบางทีแสงน้อย ถ้ากล้องไม่ชัดนะคะ ภาพเราจะเบลอจะแตกได้ หลายๆคนถามเยอะมากว่าใน ไอ จี อ่ะพี่แคทตี้ใช้กล้องอะไร จริงๆแคทตี้ใช้กล้องมือถือนี่แหละค่ะทุกคน กันสั่นดีด้วยนะคะ สมมุติว่าผู้สูงอายุถ่ายให้อย่างคุณพ่อคุณแม่แคทตี้นะคะ มือเขาอาจจะไม่นิ่งเหมือนวัยรุ่นนะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ หน้าจอนะคะก็คือภาพเนี่ยสมจริงมากๆนะคะ แล้วก็หน้าจอบางเฉียบ คือเดี๋ยวนี้ทุกคนถ่ายเสร็จก็คงจะไปตุงรูปใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตุงรูปเราต้องเน้นให้รูปชัดนะ ไม่งั้นถ้ารูปมันฟุ้งอ่ะแล้วเราไปตุงมันจะดูปลอมเกินไป คือถ้าเราจะแต่งตัวเราอ่ะเอาบรรยากาศให้มันจริง มันจะได้ดูรวมๆแล้วเออจริงอะไรอย่างงี้นะคะ หน้าจอชัด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED แบบโค้ง เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ที่สองต่อค่ะ ไปคุยแบบว่ามีแอร์หน่อย ไม่ไหวแล้วร้อน ตอนนี้นะคะก็มาหาความเย็นอยู่ที่ร้าน Wood Book นะคะ ร้านนี้จะบอกว่า famous มาก ๆ ในต่างชาติ เพราะว่าเขาจะมีแบบว่าระเบียงอ่ะแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็ไปทำคอนเทนต์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา recap ปี สองพันยี่สิบสาม กัน อันนี้คือทีมงานนะคะ ก็แบบไปเอารูปมาต่างๆนะคะที่แบบ recap รูปแรกทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปเปิดปีเลยนะคะ ก็เป็นวันที่ไปเคาท์ดาวน์ค่ะ ปีก่อนสมัยก่อนอ่ะจะไปสวดมนต์ข้ามปี <laughs> แต่ตอนหลังนะคะ ก็ถ้าไม่ได้อยู่ต่างประเทศก็จะไปเคาท์ดาวน์กับเพื่อนค่ะหลายปีซ้อนแล้วที่โรงแรมคาเปล่าแล้วก็โรงแรมโฟร์ซีซั่นที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นลานแล้วก็เชื่อมกันจะเป็นเหมือนแบบหัวบุฟเฟ่ใช่ไหมคะคือเราไปกับเพื่อนหลายคนแล้วก็จะเหมือนแบบสามารถเช่าเป็นเหมือน private space ได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็จะใส่เดรสชมพูตัวนี้เป็นของ Flat ทู วัน ทู คือขายดีมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ท้องนะคะ ก็ยังหน้าผมจัดเต็มหุ่นปัวอยู่ ต่อมารูปนี้จะเป็นช่วงต้นกุมภาเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบไม่มีทีมงานแคปมาให้อ่ะหลายๆ moment ก็คือลืมไปแล้วนะว่ามันคือเกิดขึ้นตอนไหน พอมาดูคือต้นกุมภารูปเนี้ยเป็นวันที่แบบวันแรกที่ย้ายเข้าบ้านใหม่บ้านน้องลีโอ พอแบบมานั่งนึกอ้าวมันเพิ่งมันเพิ่งต้นปีเองเหรอนึกว่าอยู่มานานแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เป็นแบบว่าเพิ่งตกแต่งเสร็จอะไรอย่างงี้วอลเปเปอร์ข้างหลังคือน่ารักมากเป็นอะไรที่ชอบมากๆนะคะ อยู่มาสักพักก็ยังไม่รกนะคะ ก็ยังถือว่าทำได้ดีค่ะรกขึ้นอีกนิดนึง เดือน สอง เหมือนกัน อันนี้ก็วันเกิดแคตตี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ค่ะ ก็อายุครบ สามสิบสาม ปี แต่ก่อนอ่ะจะจัดปาร์ตี้วันเกิดตลอดเลย แต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมา ก็ไม่ได้จัดหลังจากนั้นก็ไม่ได้จัดอีกเลย อันนี้ก็เลยแบบทำคอนเทนต์ง่ายๆ อยู่บ้านแบบจ้างช่างหน้าช่างผมมา แล้วก็เอาลูกโป่งมาแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์แค่นั้นค่ะ ก็คือเรียบง่ายขึ้นมาก พอเรายิ่งโตเรารู้สึกว่าเราเริ่มขี้เกียจแบบ host party อ่ะมันเหนื่อย แล้วก็ยิ่งมีลูกด้วย อันนี้เดือน สาม เป็นวันเกิดน้องลีโอครบหนึ่งขวบ เอ้ยแบบรู้สึกว่าลูกเพิ่งแบบขวบกว่า แต่คือพัฒนาการหรือว่าการเปลี่ยนแปลงมันไวมากเลยทุกคนจากแบบตอนแรกแบบเป็นเจ้าก้อนเหี่ยวๆอ่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าก้อนตึงๆ แล้วก็ตอนนี้พูดเยอะมากแล้วคือพูดไม่หยุดนะคะ ตอนนั้นในรูปอะเหมือนจะยังเดินไม่ค่อยคล่องเลยทุกคนแบบเดินเดินล้มๆอยู่เลยค่ะ อันนี้เดือน สี่ น่าจะเป็นช่วงต้นเมษาค่ะ ก็อันนี้เป็นรูปวาดที่มีความหมายละกัน เพราะว่าตอนนั้นอะไปนอน Four Seasons แล้วคือเขาจัดแบบงานนิทรรศการ artist อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องลีโอไปเดินกับคุณพ่อเขาเจอภาพวาดของพี่เบนซิล่านะคะเขาแบบเหมือนไปยืนจ้องแล้วก็ยิ้มเหมือนมี react ที่ชอบรูปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอาชื่อเขาไป search หา ไอ จี อะไรก็เลยทักไปบอกว่าเอออยากจะแบบว่าซื้อรูปของคุณหรืออะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่ามันจะมีแบบให้ซื้อกับให้เหมือนแบบวาดขึ้นมาใหม่ แล้วคราวนี้คือรูปของพี่เขาส่วนมากมันจะมีเขาแหลมๆอะค่ะ แต่ทางแบบหมอดูฮวงจุ้ยอะเขาบอกว่าห้ามมีรูปอะไรที่มันเป็นแหลมๆไว้ในบ้าน ก็เลยให้พี่เขาวาดขึ้นมาใหม่ ก็คือให้โจทย์แบบว่าขอแบบทุกอย่างเป็นมนพาสเทลเด็กๆ น่ารักมีความเป็น baby เพราะว่าอันเนี้ยจะแบบเป็นรูปให้ลูกชายนะคะ เพราะลูกชายชอบงาน art ของเขาก็รอประมาณน่าจะ สี่ เดือนหรือ ห้า เดือนนี่แหละค่ะ เขาก็เอามาส่งด้วยตัวเองเพราะบ้านอยู่ใกล้กันที่เดือน สี่ แล้วก็ของขวัญมาให้เลย แล้วก็เป็นรูปที่ติดอยู่ในบ้านถึงทุกวันนี้ค่ะ อันนี้เดือน สี่ เหมือนกัน ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเป็นปีที่ Flat ทู วัน ทู นะคะ เริ่มลุยออฟไลน์ จริงๆเราเคยมีออฟไลน์ตอนก่อนโควิดใช่ไหมคะ พอหมดสัญญาเราก็เลยแบบไม่ได้เปิดต่อ พอคราวนี้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตก็เริ่มลุยออฟไลน์ มีการเปิดหน้าสาขา อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือเปิดไป หก สาขา ทำให้ลูกค้าเหมือนได้เข้ามาลองชุดได้เห็นชุดของจริง จริง ๆ การเปิดออฟไลน์อะ business model ของเรามันทำมาจากออนไลน์ทุกคน price มันไม่ได้ตั้งมาเพื่อแบบว่าเข้าหน้าร้านอันเนี้ยก็คือเหมือนทำทำไปเสมอตัว แต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นช่องทางที่ให้ลูกค้าได้มาลองไซส์เวลาคนที่แบบไม่ชัวร์ค่ะ อันนี้ก็เดือน ห้า พฤษภานะคะ เป็นเดือนที่เริ่มมองหาการขยายออฟฟิศค่ะ เพราะว่าออฟฟิศแฟลตที่อยู่อะค่ะ ที่เต็มแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีการขยายทีมมากขึ้น ก็เลยจะแบบว่าแบ่งแผนก marketing กับแผนกดีไซเนอร์แผนกขายนะคะ ไปอยู่อีกออฟฟิศหนึ่ง อันนี้ก็เลยแบบไปมองหาไปดูออฟฟิศก็คือดูหลายที่ค่ะ จนแบบได้ที่นี่ในรูปนะคะ เลือกที่แบบว่าติด บี ที เอส เวลาหา candidate พนักงานเนี่ยจะได้หาง่ายๆนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ อันนี้เดือน หก เป็นคอนเทนต์ Happy Birthday สามีนะคะ ก็สามีเกิดเดือน หก ค่ะ ก็เรียบง่ายมากๆค่ะ สั่งเค้กมาก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ไปทานดินเนอร์อะไรกันเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าพอมีลูกแล้วอะตอนดึกๆอะแทบจะตัดออกไปเลย เพราะว่าเราอะอยากพาลูกเข้านอน เขาจะเข้านอนประมาณสองทุ่มนะคะ เค้กอันนี้ก็พี่เลี้ยงกินหมด <laughs> กรกฎาเป็นเดือนที่แบบเปลี่ยนชีวิตมากนะคะ เพราะว่ามาค้นพบว่าตัวเองท้องลูกคนที่สองแบบไม่ได้ plan เท่าไหร่ คือแบบเป็นก็ช่วงที่แบบว่าเออก็ถ้ามีก็พร้อม แต่ว่าไม่ได้แบบคิดว่าตั้งใจแบบขนาดนั้น แล้วอยู่ดีดันท้อง เกิดจากแบบว่าไม่รู้ตัวว่าแบบว่าท้อง แต่ว่าไปงานอีเวนต์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมถ่ายรูปแล้วรู้สึกเอวหนาๆ ก็เลยเช็คดูปรากฏว่าอ้าวท้อง <laughs> ท้องประมาณเดือนกว่าก็แพ้ท้องหนักมาก ยมสิวขึ้น แล้วก็แบบรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะท้องอีกแล้วอะไรอย่างงี้ เออ ไม่รู้จะเข็ดไหม แล้วหลังจากนั้นพอรู้ว่าท้องก็ไปดำเนินการฝากครรภ์ค่ะ กับคุณหมอคนเดิม ลูกก็แข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง เขาก็ estimate น้ำหนักมาให้ว่าถ้าคลอดเนี่ยน่าจะหนักประมาณ สามจุดสาม ซึ่งใหญ่กว่าคนก่อน เพราะท้องสองมันจะแบบมีความ ใหญ่ขึ้นแบบเร็วมาก สิงหาคมค่ะ พอท้องครบ สาม เดือนก็ไปตรวจนิฟหรือว่าตรวจเพศได้นะคะ ว่าจะได้ลูกเพศอะไร แล้วก็อีก สอง อาทิตย์เขาจะส่งผลมาให้ทางอีเมล แล้วก็กรอกรหัสดู ตอนนี้รู้แล้วแต่ว่ากะจะจัดงานเอ่อเฉลยเพศลูกก็เลยกะว่าไอ้นี่ไว้ก่อน แต่นี่ก็ใกล้คลอดแล้วยังไม่จัดสักทีแบบว่าผัดวันประกันพรุ่งมาก คือตอนแรกก็คุยกับแฟนว่าพฤศจิกาธันวาจะได้อากาศเย็นๆจัดในสวน ตอนนี้คือร้อนมากนะคะ ก็ต้องแบบไปจัดแบบในแอร์แล้ว เดือน เก้า นะคะ อันนี้ก็โยคะ คือแคทตี้ก็ยังไม่หยุดออกกำลังกายนะ ตั้งแต่ท้องก็จะโยคะประมาณอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้แบบหลังของเรามีกล้ามเนื้อ ไหล่ของเรามีกล้ามเนื้อ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกอ่ะ มันจะปวดหลังมากๆเลยในช่วงที่ท้องใหญ่ เพราะว่าเราโครงเล็กด้วย แล้วมันเหมือนมีน้ำหนักข้างหน้ามาดึงก็แนะนำคุณแม่ หรือใครวางแผนมีลูกว่าให้ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อหลังรอไว้เลยนะคะ ยิ่งช่วงปั๊มนมเนี่ยมันจะปวดหลังมาก จะได้ไม่ต้องไปกายภาพบำบัดอันนี้เดือน เก้า นะคะ ก็ออฟฟิศที่เราไปเช่าไว้ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นวันที่เข้าอยู่วันแรก รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นพนักงานของเราที่เป็นแผนก Marketing นะคะ ส่วนแผนกอื่นๆ บัญชี Merchandiser เอช อาร์ คลัง ก็คือจะอยู่ที่อีกออฟฟิศหนึ่งค่ะ อันนี้ เดือน สิบ เป็นเดือนที่แบบว่า Flat ทู วัน ทู ได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะคะ จากสมาคมแฟชั่นนะคะของฮ่องกงนะคะ ให้เข้าแบบว่าไปร่วมในงานฮ่องกงแฟชั่นวีคค่ะ ซึ่งแบรนด์ไทยนะคะ ได้รับเลือกแค่ สี่ แบรนด์ก็จะมี s t r e s i t มี Closet Suede นะคะ แล้วก็แบรนด์ Flat ทู วัน ทู ค่ะ เป็น สี่ แบรนด์นะคะ ให้มาจัด Exhibition แล้วก็มาเดินแฟชั่นโชว์ร่วมกับฮ่องกงดีไซเนอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบภาพที่กำลังสัมภาษณ์สื่อ ก็มีสัมภาษณ์สื่อฮ่องกง แล้วก็สัมภาษณ์สื่อจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นความแบบภูมิใจมากๆเลยค่ะ เดือน สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นเดือนแรกที่แบบมาถ่ายรูป baby bump โชว์ท้องของท้องสองค่ะ ก็จะบอกว่าท้องสองอ่ะ ท้องมันใหญ่ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ แบบไซส์เนี้ยเท่ากับตอนท้องหนึ่ง แปด เดือน แต่อันเนี้ยคือ หก เดือนนะคะ ก็ไปถ่ายที่หัวหินนะคะ ก็เป็นวันที่แบบหลังงานแต่งงานน้องบิววราพรก็ไปเที่ยวกันต่ออันนี้ก็เดือน สิบสอง นะคะ เป็นเดือนที่จัดอีเวนต์ Flat ทู วัน ทู ที่ collab collab กับ Hello Kitty นะคะ ทาง Sanrio ค่ะ ประมาณน่าจะวันที่ เจ็ด นี่จำวันได้ด้วย เพราะว่าเราเปิดขาย สิบสอง เดือน สิบสอง เชิญ เค โอ แอล Celebrity นะคะ มาร่วมกันในงานค่ะ สุดท้ายรูปนี้เป็นเดือน สิบสอง เหมือนกันที่ไปทริปครอบครัวที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็โชว์ท้องนะคะ ตอนที่จะออนเซ็นโชว์ท้องอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็ท้อง เจ็ด เดือนแล้ว ตึงมากๆ แต่ตอนนี้ที่แบบแปด เดือนอะทุกคนแบบรู้ป้าก้มอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วมันติดใหญ่มากนะคะ เหลืออีกเดือนกว่าจะคลอดแล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่างาน Baby Shower กับลูกคาตี้อะไรจะมาก่อน ตอนนี้ลีโออ่ะที่แบบมีความ Amazing คือเขาอ่ะคือแบบว่าเขาจะชอบผู้หญิงแบบหวานๆนะคะ เขาจะแบบว่าอย่างเจอพี่พลอย พี่พัดพัดพี่กวางอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนเขินมากๆแบบ pattern ที่แบบเขามองว่าสวยคือแบบเป็นเหมือนผมอย่างเงี้ย ผมลอนยาวๆ เออ แล้วเขาก็จะแบบว่าแบบพี่พี่แล้วเขิน คือแบบเห็น react แล้วก็เลยงงว่าแบบนี่ขวบครึ่งแล้วก็ไม่เคยสอนด้วยว่าแบบ เออเขามีความแบบ <laughs> มีสเปคแล้ว ชอบสาวหวานผมยาวเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ลีโอใครสวย พี่กวางเหรอ พี่กวาง The Face แล้วคือแบบว่าชี้คนสวยสุดตลอด เวลาแต่ก่อนยังไม่มีลูกใช่ไหมคะ จะถามแบบลูกเพื่อนอะเวลาถามว่าใครสวยเขาจะบอกว่าแม่เขาสวย แล้วก็รอแบบมีของตัวเองเขาจะได้ตอบว่าแม่ นี่คือแบบไม่เคยตอบแม่ จะตอบพี่กวาง พี่ พี่นู่นพี่นี่ตลอด <laughs> ก็หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ มันรู้สึกไวมากๆ แต่พอเราได้มาดูรูปแล้ว recap ก็เห็นว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นแบบเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราใช้ชีวิตกันไวขึ้นเนาะมันทำให้ moment ต่างๆ รู้สึกว่ามันผ่านไปไวและอาจจะแบบไม่ได้ถูกแบบจดจำเท่าไหร่นะคะ ปีถัดๆไปนะคะ ก็คิดว่าจะพยายามแบบมีความสุขกับปัจจุบันให้มากขึ้น บางอย่างใช้ชีวิตให้ slow ลงนะคะ พอโตขึ้นก็ได้เรียนรู้ว่าเราแบบไม่จำเป็นต้องแบบแคร์ว่าใครคิดอะไรกับเรามาก เพราะจริงๆ คนมันไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น ฉะนั้นเราอ่ะไม่ต้องไปแคร์อะไรมาก เอาที่แบบว่าทำแล้วตัวเองอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นทำงานก็จะพยายามแบบว่าคิดว่าเออทำงานก็อย่าแบบไปเครียดอะไรปัญหาที่เข้ามาก็ให้มันเข้ามาแล้วแก้กันไป ถ้าตราบใดเรายังแบบไม่เจ๊งก็อย่าไปคิดอะไรมากเถอะเออมันอาจจะแบบมีขึ้นมีลงมีบวกมีลบบ้างประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเป็นมะเร็งก่อน คุยมาตั้งนานแล้วไปถ่ายคอนเทนต์มาเยอะมากแบตเหลือเยอะมากเธอยังเหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ได้ชาร์จ power bank อะไรเลยใช่ปะ ไม่ได้ชาร์จอะไรเลยอะเพราะว่าแบตเขาอะ ห้าพัน มิลลิแอมป์และเวลาชาร์จนะคะชาร์จเร็วมากเพราะว่าเป็น hyper charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์การประมวลผลนะคะเร็วมากแบบพึบพับพึบพับเปิด ไลน์ แอปเนี่ยก็ไม่มีปัญหากันน้ำกันฝุ่นคือขั้นสุดไม่ต้องแบบกลัวเฮ้ย พี เอ็ม สองจุดห้า โทรศัพท์เราจะป่วยไหมหรือว่าตกนงตกน้ำไปเล่นสงกรานต์นะคะลดตอนนี้เขาวางขายแล้วนะคะทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะอยากตามช่องไหนก็ไปเลยค่ะ วันนี้มาที่ทรงวาดนะคะก็จะบอกว่าใครเนี่ยที่แบบว่าอยากจะหาอะไรทำในกรุงเทพอ่ะมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนมันแบบมี hidden gem มีอะไรเยอะมากๆเลยถนนทรงวาดเนี่ยก็เป็นอีกที่ที่แนะนำเพราะว่าที่พามามันยังมีอีกหลายที่นะที่ยังไม่ได้ไปวันหลังก็จะมาตามเก็บอีกแล้วก็คาเฟ่เนี้ยมานั่งดูวิวแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย feeling แบบเหมือนอยู่ฮ่องกงเลยอ่ะชอบมากเลยนะคะแล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวไว้จะมาอีกนะโอเควันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะปีนี้เป็นปีที่กลับมาแบบว่าเริ่มแบบลง YouTube ให้มี routine เหมือนเดิมปีก่อนช่วงแพ้ท้องบอกว่าหายจาก YouTube ไปจน engagement แบบวิวเวิลหายไปหมดเลยทุกคนมันแพ้ท้องจนแบบมันแบบมันเหนื่อยอะไรอย่างงี้แต่ปีนี้กลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วด้วย บ๊ายบายไปแล้ว